เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมก็วันนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องของเกม Dragon Age นะครับอีกแล้ว <laughs> ก็เช่นเคยนะครับคือมันจะสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วว่า พนักงานทีม Dragon Age เนี่ยคือเขาโดนปลดนะครับ แต่แล้วคือโดนปลดเนี่ยก็ปลดมือเขียนบทของ Dragon Age ไปแล้วนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับคือเกมเนี่ยคือเขาไม่ได้รับความนิยมมากเนื่องจากว่า เอาสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยครับไปใส่เกินไปซึ่งมันไม่แฟนตาซีอะนะ เวลาเล่นเกมมันต้องแฟนตาซีครับ คือเราเล่นเกมเนี่ยเราก็ไม่อยากไปเครียดเนาะในชีวิตจริงเราก็เครียดพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นไม่รวมเกม FiveM นะ อันนั้นน่ะคือโอ้โหมันเล่นใหญ่จนเป็นกระแสข่าวแล้วผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งมากเท่าไหร่นะครับ จะใช้คำว่ายุ่งมากก็ไม่ได้เพราะว่าคลิปที่แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ FiveM นี่แหละ อ่ะช่างมันครับเพราะว่าเราไม่ได้มาพูดถึง FiveM เรามาพูดถึงเรื่องของ Dragon Age นะครับ ก็ BioWare นะครับคือเขาก็ทำการ ปลดพนักงานนะครับแล้วก็รวมถึง มือเขียนบทเกม Dragon Age นะครับ ตอนนี้เนี่ยทั้งบริษัทเขาเนี่ยคือ มีไม่ถึง100 คนนะครับโอ้โหอันนี้คือเรื่องใหญ่นะในตอนนี้คือมันถึงขั้นแบบปลดพนักงานกันออกเลยก็อันนี้คือขอยืมเครดิตจากเพจข่าวเกมนะฮะเพราะว่า ผมก็รู้เรื่องมาจากเพจนี่แหละที่แบบว่า BioWare เนี่ย ประกาศ เลิกจ้างนะครับแต่ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดตรงเนื้อหาเขานะแต่ว่าผมจะไปอ่านในตัว เทคเขาแทนนะครับ อ่ะครับคือทีนี้ก็มาดูต้นตอของข่าวกันดีกว่า Confirm Dragon Age แล้วก็Production หรือว่า คนเขียนผู้ผลิตนะครับก็ได้ทำการ ปลดถูก BioWare นะครับปลดออกจากบริษัทนะครับประมาณนั้นบริษัท BioWare นะ ข่าวนี้ก็น่าจะเป็นจริงนะครับ ผมอ่านผิดอะไรก็ขออภัยนะครับเพราะว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยตอนเรียนเนี่ยคือได้เกรด1จริงๆอย่างที่บอกไปคือแล้วก็ค่อยมาเรียนรู้เอานอกสถานที่ครับคือผมเนี่ยชอบฟังฝรั่งพูดบ่อย แต่ว่าศัพท์ภาษาอังกฤษผมจะไม่ค่อยได้ แต่ว่าไอ้การพูดหรืออะไรเนี่ยมันจะได้อยู่นะครับ อันนี้คือผมขออ่านสรุปนะครับ อ๋อ เนื้อหาสำคัญมันอยู่ตรงนี้ โอเค ไอ้บุคคลเหล่านี้คือคนที่ทำงานกับ BioWare แล้วก็เป็นคนสร้าง Dragon Age ไม่ว่าจะเป็นผู้เขียน ผู้แต่ง ผู้ออกแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ย ในส่วนของตรงนี้นะคือคนที่โดนไล่ออก คือโดนปลดออกหมดนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือคนที่ออกมา take action ว่า อ๋อ ฉันดีใจจังเลยที่ทำงานอยู่กับบริษัทนี้นะครับ ประมาณนั้นมั้ง เดี๋ยวเราไปอ่านความรู้สึกของเขาดีกว่า ว่าเขาพูดอะไรบ้าง สรุปนะครับ คือตอนนี้คือเขาอะกำลังมองหาตำแหน่งการเขียนบทหรือว่าบทหรือการเล่าเรื่องอะไรที่มันใหม่ๆ แล้วก็บรรทัดเนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนบทความที่ว่าความรู้สึกที่เขาทำงานตลอด 20 ปีนะครับ dev เนี่ยคือทำงานดีทำงานเก่งฉันไม่เคยเจออะไรที่มัน Amazing แบบเขามาก่อนเลยอะไรประมาณนี้ในช่วงเวลาตลอดทำงาน 20 ปีกับ BioWare นะครับ และฉันเนี่ยจะจดจำความทรงจำดีๆ ที่เคยทำงานกับ community หรือว่าชุมชนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับ ประมาณนั้น Thank you all ขอบคุณทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกเขานะ แปลผิดพลาดตรงไหนคือขออภัยนะครับ คือผมเนี่ยคืออยากจะแปลให้มันแบบเป็นกันเองอะนะ คือไม่ได้อยากแบบแปลแบบ translate อะไรเงี้ย เอาแบบแปลง่ายๆแล้วกันครับ เรามาดูคนต่อไปนะครับ อ๋อ คนนี้ก็เหมือนกัน เขาบอกว่า Hello I'm looking for work เขากำลังหางานนะครับ น่าจะโดนไล่ออกแหละ โอ้ คนนี้ยาวเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวขอดูจุด question mark ก่อน ตรงนี้ โอ้แล้วก็ตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวผมแปลความสั้นๆให้แล้วกันครับ เขาบอกว่าฉันกำลังมองหางานที่เกี่ยวกับบทบาทของบรรณาธิการ Editor เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ฉันเนี่ยได้ทำงานร่วมกับมืออาชีพที่มีความสามารถ และฉันก็มีความสุขนะครับที่ได้พบกับcommunity นะครับที่มันดียอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้ในช่วงเวลา 19 ปีที่เขาอยู่ในบริษัท BioWare นะครับ เขาบอกว่าฉันขอขอบคุณมากๆ ก็มันเป็นความรู้สึกเขาอะเนาะที่ได้ทำงานโดนไล่ออกไป เพราะว่าเกมเจ๊งคนสุดท้ายครับ So my time at a BioWare has ended ตอนนี้เวลาของฉันที่อยู่ใน BioWare น่ะมันสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ประมาณว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ฉันเนี่ยอะดรีนาลีนมันพุ่งหรือว่าอะไรดูเดือดดูเดือดอะไรประมาณนี้But it's time to look for new language แปลว่า แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันเนี่ยจะต้องมองหาchallenge ใหม่ๆเขาเรียกอะไรอะความท้าทาย I'm a editor อ๋อเขาบอกว่าเขาเป็นบรรณาธิการ ตำแหน่ง editor นี่บรรณาธิการของเกมเขาเรียกอะไรวะก็ editor เนาะ แล้วก็เป็นนักเขียน ผู้ที่มี ประสบการณ์ตลอด 26 ปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วิดีโอเกมนวนิยาย แล้วก็หนังสั้น short อะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับ หากคุณต้องการ Marketing หรือว่าความรู้ของฉันเนี่ยเอาไปหรือว่าอยากจะจ้างฉันเนี่ยก็ โปรดติดต่อมาที่ฉันได้เลยนะครับ ประมาณนี้มั้งที่เขาคุยกันผม ไม่อ่านต่อละคุณลองไปอ่านเองก็แล้วกันครับ คือเขาก็จะมาแบบว่า ขอบคุณนะ BioWare ที่ดูแลฉันมานะครับ แล้วก็ให้โอกาสฉันเนี่ย ในการทำเกมสร้างเกม ต่างๆนานาเสียงเฟดดิ้ง เดี๋ยว มันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าเลยนะครับ ฉันเนี่ยจะจดจำประสบการณ์นี้ไว้ ก็สาเหตุที่ถูกปลดนะครับ เพราะว่าก็กลับมาที่ตรงนี้ เกมมันล่มนะครับ เกมมันล่ม อะไรเกมพัง เกมพัง โอ้ก็แง่ละ คือเล่นไปใส่โวกซะขนาดนั้นเนาะ มันก็นั่นแหละครับ เกมเมอร์เขาไม่พ้นอยู่แล้ว คำนี้ใช้ได้นะ ผมมองว่าใช้ได้กับเกมนะครับ คือ ลูกค้าเนี่ยคือพระเจ้า จริง ถ้าเกิดลูกค้าไม่ประเคนเงินให้คุณก็บริษัทคุณก็ไม่สามารถไปต่อได้ใช่ไหมล่ะ แต่แบบอาจจะมีคนคิดกลับกันนะว่า ถ้าเกิดแบบบริษัทเนี้ยเขาไม่ทำเกมให้คุณเนี่ย คุณก็จะไม่ได้เล่นเกมไม่ใช่หรอ มันคือธุรกิจนะครับ ต้องบอกว่ามันคือธุรกิจจริงๆ เพราะว่า เขาทำเกมออกมาเนี่ย เขาหวังผลกำไรอยู่แล้ว จะมาบอกว่า เอ้า ในเมื่อเขาสร้างเกมให้คุณเนี่ย คุณก็เล่นๆไปเถอะ ดีกว่าไม่มีเกมจะเล่นแบบเนี้ยมันไม่ได้ ถ้าเกิดแบบคิดในสมัยก่อนนะมันก็ได้อยู่มั้งแต่สมัยนี้มันไม่ได้จริงๆอะเพราะว่า ทุกอย่างบนโลกมันคือธุรกิจนะครับ ต้องคิดแบบนี้อะถึงจะอยู่โลกแบบ มันถึงจะสู้กับคนในสมัยนี้ได้อะ โลกใบนี้สังคมมันเหลี่ยมครับ ถ้าคุณไปยึดติดกับอะไรแบบนั้นอะอะไรที่เป็นแบบจากที่มันไม่ใช่ให้กลายเป็นใช่เนี่ย มันก็ไม่ถูกนะ คุณระวังคุณจะโดนเหลี่ยมเข้าให้นะ อันนี้เตือนนะครับ ซึ่ง เขาถึงบอกไงว่าโลกใบนี้มันอยู่ยาก อะเลยไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ คือมันไม่ได้คิดแบบนั้นไม่ได้ คือ มันคือธุรกิจเขาสร้างเกมมาให้เราเนี่ยให้เราซื้อครับไม่ใช่ให้เราโหลดเถื่อนมาเล่น โหลดเถื่อนมาเล่นระวังติดไวรัสระวังโดนแฮ็กอะไรก็เรื่องของคุณนะ โดนจับด้วยนะบางทีเล่นเกมเถื่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้เล่นนะครับคือมันเลยมีความสำคัญมาก ต่อ องค์กรบริษัทเขา แต่ว่าทาง EA นะครับหรือว่าเนี่ยผู้สร้างเกม Dragon Age เนี่ยครับคือเขามองไม่เห็นตรงนั้นทั้งที่ ผู้เล่นคือคนที่ประเคนเงินให้นะครับแต่เขามองไม่เห็น เกมมันเลยออกมาพังแล้วก็ พอ EA เนี่ยเริ่มตาสว่างแล้วเนี่ยเหมือน Ubisoft เนี่ย ก็ปลดออกแม่งไปหมดเลยไอ้พวก DEI Binary หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน woke นะครับ ไอ้คำว่า woke เนี่ยในสังคมปัจจุบันนะครับ ผมมองว่ามันปกตินะประเทศไทยเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการที่จะแบบว่าแต่งงานแบบ มีเขาเรียกอะไรนะคู่ทางเลือกว่าที่แบบ ในปัจจุบันเขาอะสมรสเท่าเทียมสมรสเท่าเทียม ยังก็มีเลย ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรความจริงก็คือความจริงเว้ย แต่ว่าไอสิ่งที่มันแฟนตาซีอยู่ในสิ่งที่เราชอบอยู่ในเกมหรือว่าอยู่ในหนังเนี่ยขอร้องแล้วครับอย่าทิ้งมันไปเถอะ อย่างน้อยเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยกูไม่สามารถแฟนตาซีได้จริงๆอะในโลกในเกมเว้ยกูขอแฟนตาซีบ้างแต่ไม่ขอถึงขั้น FiveM นะไม่ขอมุดขนาดนั้นคือ ขอผ่อนคลายอะคือแบบเลิกงานมาจากบริษัทอะไรเงี้ยอยากกลับมาเล่นเกมผ่อนคลายเครียดนะครับ ในบริษัทคือกูเครียดจะตายอยู่แล้ว ในโลกแห่งเกมแห่งนั้นกูขอใส่ยับได้ไหมกูขอแบบทำเหี้ยอะไร กูขอแบบทำส้นตึกอะไรก็ได้ในเกมอะ อยากจะไปยิงแบบไดโนเสาร์อะไรเงี้ยไปนั่นแหละครับประมาณนั้นคือนั่นแหละคืออยากทำอะไรก็ทำในเกม อยากเป็น Noctis Final Fantasy 15 นะครับ อยากหล่ออยากสวยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหมันอิสระเว้ยในเกมอะ แต่ในปัจจุบันทำไมต้องทำอย่างงี้ ไม่เข้าใจเลย อันนี้คือผมพูดแทนใจคนหลายๆคนหรือเปล่า คือต้องบอกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ ความจริงไอ้ตรงเนี้ยประเด็นตรงวงเล็บเนี้ยมันควรอยู่ตรงบรรทัดแรกๆของเกมแต่ว่าผมลืมไป ผมลืมพูดไปพูดตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าคนดูจนจบนะ คือผมอ่ะก็จะเป็นคนที่ชอบพูดแบบ เอาความรู้สึก ของเขาอ่ะมาใส่ใจตัวเองอ่ะ คือแบบประมาณว่าพูดความรู้สึกนะครับ ไม่ได้เจาะลึกแบบเหมือนช่องอื่นๆเขาทำนะ ช่องอื่นๆเนี่ยเขาก็จะแบบเจาะลึก นู่นเจาะลึกนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็จะพูดความรู้สึกแล้วกัน มันเป็นเหมือนความรู้สึกที่เราไม่ได้สัมผัสเกมแบบสมัยก่อนครับอย่างสมัยก่อนเนี่ย โอ้ The Witcher 3อ่ะ สนุกเกมอะไรอีกอะเกมอะไรนะ Final Fantasy 13 สมัยก่อนเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ Tomb Raider โอ้โห นางเอกอย่างสวย สาวบู๊สายแซ่บนะครับ อ่ะก็ประมาณนั้นละกันครับ คือก็ไม่ได้อยากยกตัวอย่างอะไรเยอะแยะ เอาง่ายคืออยากเล่นเกมเพื่อความบันเทิงแค่นั้น แล้วก็ไม่ต้องมาเครียดอะไรกับเห่าเทียมไม่เห่าเทียมอะไรในเกม หน้าตาขี้เหร่หน้าตาอุบาทอะไรเงี้ยไม่ได้อยากเป็นแบบนั้น อยากจะเป็นคนที่มีสไตล์ เอาง่ายคืออยากได้เกมที่มัน อ่ะถ้าเป็นเกมเนื้อเรื่องเนี่ยก็ดีนะครับ ถ้าเป็นเกมเนื้อเรื่องเนี่ยก็ อ่ะก็เนื้อเรื่องดีๆหน่อยนะครับไม่ต้องแบบว่ายัดเยียดอะไรมากเกินไป ถ้าจะบู๊ก็บู๊ให้สุดนะครับถ้าจะเล่นกับความรู้สึกก็ความรู้สึกให้มันสุดนะครับ ขอบคุณที่ฟังผมบ่นมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมบ่นแหละ เอาจริงผมบ่นไปเรื่อยๆแหละ แล้ว ก็ขอบคุณจากใจจริงๆเลยที่เสียสละเวลาของผู้ท่านเนี่ยมาดูคลิปของผมนะครับ อ่ะ ฝากไว้ก็คือฝากกดไลค์กดซับให้หน่อยนะครับ ก็จะได้แบบเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ก็คือจะปรับปรุงหรือว่าพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ คลิปของผมนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
How long can we stay awake? Watch it all fall, yeah, we watch it all break. How long till we all fade away? How deep are we gonna sink? Before we know it, we'll be losing our dreams. How deep before we all fade away? So where do we go?
不知道从那天起，穿上了电视机里，播报有人迷失在空中陷阱，无还手的沉默，带领委托的生活，对抗堕落的困兽，找寻逃脱的线索，甚至去过冷冽的风能带走我的 manic，你却狂妄自大的编织山房现实傀儡，越过这台阶去寻找那规则，It's like a magic，这句话把点燃驱散灰色。All I wanna say, we all have the same desire.
I come alive, burn in the night like wildfire. Find me in the great unknown, I'm following the stars. Swear I will run until I run out of air in my lungs. Fighting for the ones that are lost in the hollow. I know it's hard to see the end. I know it's hard to see the end. Inside the hollow we began. We're gonna make it out, my friend.